สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดูชีวิตของ Offshore Field Engineer ตัวจริงเสียงจริง งานที่หลายคนคิดว่าโหด แต่จริงๆ มันโคตรเท่และเต็มไปด้วยเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Platform Removal Installation Pipeline Installation Subsea Installation Subsea Design Commissioning Decommissioning ครับและอื่น วันนี้จะเล่าแบบเข้าใจง่ายใน ห้า นาที ไปเริ่มกันเลย อันที่หนึ่ง Offshore Field Engineer คือใคร ถ้าพูดง่ายๆ Field Engineer ก็คือคนที่ทำงาน Offshore ให้มันเกิดขึ้นจริง จากแบบ Drawing ในคอมพิวเตอร์สู่การติดตั้งของหนักเป็นพันตันกลางทะเล หน้าที่หลักคือการควบคุมงาน ตรวจสอบความปลอดภัย สื่อสารกับทีมเรือ ทีมวิศวกร แล้วก็ Client แล้วก็แก้ปัญหาหน้างานแบบสดๆ ที่ Offshore เลย สอง Platform Removal ยักษ์เหล็กยกกลับบ้าน งานรื้อถอนแพลตฟอร์มคือหนึ่งในงานที่ลุ้นที่สุด เราต้องเช็คโครงสร้างที่อยู่มาหลายสิบปี เราตัดขาแจ็คเก็ตใต้น้ำ เราใช้เครนเรือยก topside ที่หนัก ห้าร้อยถึงหกร้อย ตันในหนึ่งช็อต ควบคุมความปลอดภัยแบบละเอียด เพราะงาน decom ผิดพลาดไม่ได้ ส่วนตัวชอบที่สุดเพราะมันเป็นเหมือนการปิดหน้าประวัติศาสตร์ของ field นั้นๆ อันที่สาม Platform Installation เป็นการสร้างเมืองกลางทะเล นี่คืออีกสายที่โคตรมันเลย เราจะต้องยกแจ็คเก็ตลงทะเล ตอก pile Install Topside ทำ Hook Up Commissioning งานมันต้องเป๊ะทุกมิลลิเมตร เพราะติดตั้งครั้งเดียวต้องอยู่ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี Field Engineer ก็คือคนที่ตรวจ Work Pack เช็ค load คุมงานบน barge ช่วย Client ตัดสินใจหน้างาน ที่สี่ Pipeline Installation การวางท่อก็เหมือนการวาดเส้นบนทะเล วางท่อตั้งแต่ หนึ่ง กิโล สอง กิโล สาม กิโล ไปจนถึง สามสิบ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ใต้น้ำ ไม่ใช่วางสุ่มๆนะ เราจะวางโดยใช้เรือ พี แอล บี หรือ Pipe Lay Barge นะครับ Install โดยวิธี S-Lay นะครับ เราก็จะมีการทำ pre-commissioning flooding gauging นะครับ ทำ pressure test hydro test Field Engineer ก็มีหน้าที่ต้องควบคุมคุณภาพของท่อ เช็ค tensioner welding เอ็น ดี ที เช็ค survey alignment แล้วก็เช็ค อาร์ โอ วี survey ต่างๆ และก็ track ความคืบหน้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ อันที่ ห้า Subsea Installation by Diver หรือ อาร์ โอ วี ก็ได้นะครับ เป็นงานติดตั้งที่อาจจะใช้ Diver หรือบางงานก็ใช้แค่ อาร์ โอ วี แทบทั้งงานนะครับ เราก็ดูจอทั้งวันทั้งคืนนะครับ และเรือที่ใช้ก็จะเป็นเรือที่เรียกว่าเรือ ดี เอส วี Diving Support Vessel นะครับ เป็นส่วนใหญ่ ก็จะเป็นงานติดตั้ง Subsea Structure T Y Manifold ต่างๆ Flexible Riser Post Riser Subsea Spool นะครับ งาน Tie-in นั่นเอง อันที่ หก ถ้าเป็นฝั่ง Design Engineer ที่ทำในออฟฟิศนะครับ ก็จะมี Pipeline Engineer ก็จะทำพวก Pipe Stress Analysis นะครับ Free Span Analysis นะครับ Riser Spool Design ครับ แล้วอีกทีมหนึ่งก็จะเป็น ที แอนด์ ไอ Engineer ก็จะทำพวก Transportation Design Analysis นะครับ Installation Design and Analysis นะครับ พวก Riser Spool Lifting Design ต่างๆ นะครับ ที่ เจ็ด งานนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็คนที่จะทำงานนี้ก็ควรจะเป็นคนที่ใจเย็นนะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่กดดันได้ รักงานภาคสนาม คุยกับคนได้ทุกระดับ ชอบแก้ปัญหาแบบไม่มีคู่มือ แล้วก็นอนได้ทุกที่ โอเคครับ ก็ถ้าคุณอยากจะรู้ชีวิตจริงบนเรือ ดี เอส วี ดี แอล บี บนแพลตฟอร์ม วิธีการเตรียมตัวเป็น Engineer สาย Offshore หรือเทคนิคการทำงาน การคำนวณที่หน้างานนะครับ เรื่องต่างๆที่สงสัยก็พิมพ์ถามมาได้เลยนะครับ ตอบทุกคำถาม หรืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ขอบคุณครับ